FC ครับ FC ครับ
FC ไผ
FC ค่ะ
พากันมาอันพ่อแม่บ่ฮู้ได้นี่
หูครับ ค่ะ มากินตำทะเลครับ
ฮะ
มากินตำทะเลครับแล้วก็มา
กินตำทะเลบ้านหนองคูน้อย
น้องคุณ
หนองคูนี่บ่แล้วก็สิกลับบ้าน
แล้วก็เลยมาหาครับ
บ่อยากเขาอุ้มไปขายบ่
บ่ครับ
ไปถ่ายรูปกับแม่พี่อุ๋งอิ๋งไป
ไปเอาโทรศัพท์มา
บ่ได้ถ่ายก็ไปสวัสดีเพิ่นไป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 พี่อุ๋งอิ๋งไปไปไปเดินเข้าไป
ผมเคยมาเหรอครับเพื่อน
บ่ไปไปไปพาน้องเข้าไปบ่เอาโทรศัพท์มาจังไดเนี่ยมาเป็น FC แบบใดเนี่ยไปไปเข้าไปลูก
เอาความฝันมาโจ
ไปลองเพลงนำ
บ่ครับผมบ่อยากอายผมอยากหนูอยากอายครับผมเคยมาเหรอครับเพื่อน
บ่ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินไปสวัสดีแม่หน่อยไป เด็กน้อยบ้านไหนถูกตัว
ขาดครับ
บ้านห้องขาดปุ่นไปไปโดะ มาลูก
เวลาเอินใส่มาเรียนดิ
ไปสวัสดีแม่หน่อย แม่พี่อุ๋งอิงไปลูกไปเดินเข้าไป
เนี่ยพี่อุ๋งอิ๋ง
นั่นน่ะพี่อุ๋งอิงนั่งอยู่ ไปเข้าไปหาแม่หน่อย
เขามา
พี่อุ๋งอิง
พี่อุ๋งอิงไม่อยู่ลูกพี่อุ๋งอิงไปกินเลี้ยงมาหาพี่อุ๋งอิงบอก
เหลือแต่พี่อุ๋งอ่างเนี่ย
เหลือแต่พี่อุ๋งอ่างกับโปโป
พี่อึ่งอ่างนั่งอยู่เนี่ย
อึงลืงองลงกันพี่อุ๋งอิงไม่อยู่แล้ว
นั่งก่อนลูก นั่งก่อนเนาะ
จ้ามืออื่นจะมาใหม่เด้อลูกเด้อ
มือนะพวงมาไล่มาของพ่อพี่อุ๋งอิงเด้อ
มื้อสิได้มาบ่
ไม่
มื้อนี้อันเป็นจังได๋คือได้มาหม่องนี้
นี่โรงเรียนมาบอก
บ่ครับเลิกเรียนก็มาครับ
บ่อยากเขาอุ้มไปขายบ่
พี่อุ๋งอิงบ่มักอยู่บ่มักพี่อุ๋งอิงบ่ลูก
ใครมาพี่อุ๋งอิง
ไผมาพี่อุ๋งอิงแน่ยกมือขึ้น
เก็บเงินไว้หลายๆเด้อมาแต่งงานกับพี่
เราบอกไปทั่วทิศทั่วแดน
มาพี่อุ๋งอิง
ชอบพี่อุ๋งอิงยังไง คือมักพี่อุ๋งอิงฮะบักละอ้วนอ้วน
โอ้ยเอิ้นอ้วนท่านอีกหันซ้อมรถแล้วเนาะ
เอิ้นอ้วนเบาอีสานหันปรับอ้วนลามักพี่อุ๋งอิงบ่
ชอบ
ชอบชอบใช่ไหม
เออว่าชอบหรือเปล่า
เออว่า
ชอบเหมือนพี่สาวใช่ไหม
ไปว่ามา
ใช่ไหมลูก
เปิดมึงมาคนไหน
มักมองไหนเอาถามกัน
ชอบตรงไหน
พี่อุ๋งอิ๋งเก่งใช่ไหมลูก
เป็นงามครับ
เพิ่นงาม โอ้ย เห็นไหมเพิ่นงาม FC อุ๋งอิ๋ง
เพิ่นร้องเพลงหยัง เพิ่นร้องเพลงหยัง
พากันมาจะได้นี่
แล้วก็ความฝันครับ
หือ
ฟังแน่เดี๋ยวไม่ต้องให้ตุ๊กตาแล้ว
เนาะ
หอบเอาความฝันอย่างไหนบ่แม่นบ่แม่นเพลงนี้
หอฟันมาหลังหา
ผู้ใดร้องได้
<laughs>
ไหนหอบฝันพลังงาน
เออผู้นี้ได้
ผู้ใดร้องได้ได้ตุ๊กตาเด้
ที่ห้องเลยครับ
หอบเอาความฝันจังไดเดี๋ยวนี้บ่แม่น
ได้ตุ๊กตาพี่อุ๋งอิ๋งเด้
กับเพลงเขาตะขึ้นต้นเนาะ
ผมอยากได้ครับ
โอ้ย ผมอยากอายครับ
ลองเลยลองเลยได้ตุ๊กตาเอา
เพราะเอิญอ้วนนะบ่าวอีสานหันปั๊บ
เอิ้นอ้วนเนาะ
เออจอย
เนี่ย เนี่ย
หันมาทางข่อย
เด็กอ้วนน่ารัก มานั่งมานั่ง กินน้ำบ่ลูก
ว่าเป็นยังครับ
แต่ว่าใหญ่ขึ้นมาอ้วนบ่เป็นตะเบิ่งเด้
ลูกผู้ใดล่ะ
ห้ามอ้วนกว่านี้ได้
ร้านยายมุ่นบ่ร้านยายมุ่น
ใหญ่ขึ้นมาต้องอ้วนบ่เป็นตะเบิ่ง ตอนน้อยๆโอ้ยผู้ใดก็เป็นตาฮักเพิ่นว่า
บ่
ใหญ่ขึ้นมาบ่ที่นี่
แม่แฮงจะ
เอาเราดีใจบ่พอเราเป็นตาฮักเป็นตาฮักเขาก็กินว่าซั่นบ่
ตอนน้อยๆก็เป็นตาฮักแล้วว่าติ
แม่เพิ่นละยัดเขา
น่ะใหญ่ขึ้นมาต้องลดหุ่นเด้นี่มันสิเป็นจังซี่
สิเป็นจังซี่แท้นี่นี่นี่อนาคตเนี่ยอนาคต <laughs> มึงเป็นนี่หยิบ
เพิ่นสิคิดว่าเป็นตาหาหอนใหญ่พี่น้อง
เพิ่นพากันมาซุบซิบอยู่หน้าบ้านกันเมื่อกี้
จักแล้วตอนแต่น้อยๆผู้ใดก็ว่าน่าฮักเนาะ
ว่าเด็กน้อยใส่ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มอยู่อัน เพิ่นมาซุบซิบอยู่หน้าบ้านแล้วเพิ่นก็เอิ้นพร้อมกัน
เอาผู้ใดร้องได้นี่หอบฝันมาลังหัน
FC พี่อุ๋งอิ๋งเพิ่นน่ะ เมื่อกี้เนี่ย
นั่นแม่หน่อยฟังอยู่เด้
ลองเพลงได้แม่หน่อย
ได้ตุ๊กตาพี่อุ๋งอิ๋ง
แม่หน่อยว่า เข้ามาบ้านพี่อุ๋งอิ๋ง
เอิ้นมาเบิ่งเด็กน้อยเร็ว
ซื้อหยังแน่ลูกซื้อหยังแน่ อ้วนอ้วนซื้อหยัง
จูครับ
ฮะ ซื้อหยังเกาะ
บาวอีสานครับ
<laughs> บ่อ้วนใหญ่อ้วนใหญ่ซื้อหยัง
บาวอีสานครับ
อ้วนน้อยซื้อหยัง
จูครับ
จุก <laughs> จอยจอย
เปิดครับ
เปิดเอ้า อีหล่ะ
อันดา
ซื้อหยัง อันดา
หมวยค่ะ
หมวยโอ้ยเด็กน้อยปานขาด กล้าหาญมากเป็น FC พี่อุ๋งอิ๋ง
สี่
เมื่อกินตำบักหุ่งอยู่ไสเกาะเมื่อกี้ว่า
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ
เอาไปกินตำมุ้งร้านก๋วยเตี๋ยวยังไงเดี๋ยวนี้
มันมีทุกอย่างครับ
อ๋อมากินตำ
โอ้
กินเสียงเปล่าน้องนี่ตุ๊กตาเต็มมืออยู่นี่
คุณอ่ะเออ
นั่นร้องเพลงร้องเพลงได้แท้
อายออกร้องเลย
ไม่ต้องอาย
ร้องเลยลูก
อายบ่ได้เด้
FC เหี้ยยังของเพลง
แล้วก็ได้ไปก็เก็บไว้ดีๆนะ ของพี่อุ๋งอิ๋ง อย่าไปให้น้องยองไหน
วันนั้นผมมาแล้วครับรอบหนึ่งเพิ่นให้ลูกเพิ่นเก็บใส่กระเป๋าไปครับ
บอโอ้ได้รูปพี่อุ๋งอิ๋งใช่ไหมเก็บใส่กระเป๋าไว้ โอ้ย
งามเลยลองได้
ชื่นใจจัง
ผู้ที่อยากร้องอยู่นี่เบิ่งสีหน้าผู้ที่อยากร้องอยู่
ผู้ใดลองเก่งลูก
แล้วผมมองก็จบเลย
ไม่เป็นไร ก็ให้ร้อง
ก็ร้องได้
เอาความฝันของเด็กซึ่งที่เรา
เออ
หากินง่าย
สร้างวะ FC หยังจังสิ
บอกเลยครับ
บอกเล่นครับ
อ่ะลองได้ลองได้จักท่อนก็ได้เออลองเลยเราสิได้
ร้องเลยพี่บ่าวโทน พี่บ่าวโทนบอก
ฝัน
เนี่ยร้องแล้วปะเนี่ยเอายืนคืนยืนคืนก่อน
ผู้นั่งกันเลยครับ
บอลเนี่ยตั้งใจฟัง
ลองดีๆเบิ้งเพียงไหนเอา
ตาดำดำกอดวุฒมสาม
เอาบ่ได้เจ้าบ่ได้เจ้าบ่ได้ลงตุ๊กตา
ไม่ได้ตุ๊กตาบ่
โอ้
เอาเริ่มเลยลูกเอาเลย
ตุ๊กตาตัวใหญ่บ่มีเด้อบาวอีสาน
เอาเลยร้องเลย
ห้องทอนได้ก็ได้ป่ะครับ
ได้เบิร์ดลองมาหลอด
เบิ่งให้แต่ว่าฟังหูเรื่องน่ะ
ลองเด้ออย่าเว้าเด้อลอง
นี่พี่อุ้งอิงสิเบิงถาเบิงอยู่เนี่ย
หอบเอาความฝัน อยู่หลังงานมาติละลองไป
เอาความฝันมาลบอยู่หลัง
มาลบจังไหน
ไปอีก
โอ้
จอดไปนี่
หอบเอาความฝันมาลบอยู่หลังห้านบอกเอาอยู่สันบอก
แม่นลบบ่แม่นลบ
มาจอด
มาจอบอยู่หลังห้านลูก
มาจบอยู่หลังห้างเหมือนฟ้าบันดาล
ใช่ใช่ใช่
เออลองลองเอาลอง
ดีแล้วดีแล้วเอาเอ้ยแมนบ่น้อยแมน FC พี่อุ้งอิงบ่น้อยเนี่ย
เหมือนฟ้าบันดาลให้เอียง
โอ้ยหนอจบบ่เนาะ
จ้างมาส่งมาส่งหยังดอก
พาฝัน
พาฝันเหมารถมาส่ง
แล้วอะไรอีกลูกนี่พี่อุ้งอิงรอฟังอยู่เนี่ยเฮ้อเอาลุ้นลุ้นลุ้นเอาเก่งเก่งเก่งเอาให้ได้ โอ้ยหมูกับบ่ซอยหมูกับหัวขวนอย่างเดียว
ผมมอง
ผมมองในสำนีว่าซั่น
หัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ
นั่น
นี่เอาไปเลย
หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอ
ลองตามปะวันแล้ว
ได้บ่
บอ
บอ
บ่อยู่
ต่อไปก็ได้ แต่ว่าบ่เก่งคือล้าง
เออช่วยกันลูกช่วยกันร้อง เอาต่อ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
โอ้โอ้บ่ได้ตุ๊กตายึดคืน
สิว่าของแท้ของแท้เด้
อุ๋งอิ๋งจะได้สิมาของแท้เดี๋ยวนี้ เอาดีๆลูกเอาดีๆเขินอย่างอาย
หวยมึงห้องพี่มึงห้องดิ
บออยาก
เวยน้ำเออห้องลุยเดี๋ยวกูห้องน้ำ
โอ้ห้องน้ำ
กูห้องกูเป็น
กับบ่ฮู้แหม่จำบ่ได้
3 2 1ไป หอบ
หอบ
ความฝัน มาจอบอยู่หลังห้าง เหมือนฟ้าบันดาล มารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อ วง เอา ใจ
โอ้
ของ พ่อหัวหน้าวงกับ
หมอลำ
เออใช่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 เอาอีกลูก
เพิ่นถามอีลาบ่ลำพ่อส่งได้บ่ ได้อยู่บ่แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน จังได๋
เพิ่นสิเมตตา
เด็กน้อยตาดำๆ จนมีลูกมีพ่อนำกัน
โอ้ยลองไปทัวร์ทีบ อ้วนบ้าหมูเสีย กำลังจะดีอยู่แล้วเชียว
อย่างนั้นไอสินั่นน่ะ
โอ้ยบัดสิบัดได้กับตุ๊กตาเนาะย้อนหมออ้วนนี่ละเนี่ย สำนึกผิดหรือยัง ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรร้องได้แค่นี้ก็เก่งแล้ว เก่งแล้วน้องมีความกล้าที่มาหาพี่อุ๋งอิง
ครับ
เก่งมาก ใหญ่ขึ้นเฮ็ดให้ได้คือเอื้อยเด้อ พี่อุ๋งอิงเก่งบ่
เก่งครับ
มักเบิ่งบ่มักเบิ่งบ่
มักเบิ่งในเฟซครับ
ต้องได้ละบ่ โอ้ยหาฟังอยู่
อืม
ได้ตุ๊กตาผู้เดียวกับหลังอะหลังบ้านเด้อ ผู้อยู่หน้าบ้านสิได้
นี่บ่แม่นว่าผู้ใดมากก็สิได้ทุกคนได้บ่แม่นได้
แต่นั่งอยู่นี่กับบ่ยังบ่ได้
พวกเจ้ามาพวกเจ้าได้นี่เห็นบ่
ได้เพราะว่าเขาว่าน้องแล้ว
แน่นอน
เอา
เก่งมากเลย ซื้อหยังก็อ้วนอ้วนอ้วนซื้อหยังก็ลูก
ชื่อโจครับ
โจ๊ก โอ้โจ๊ก
โจ๊กโซผู้
โจ๊กกับเฟิร์ส อันนี้อันดา อันนี้หมวย เด็กเด็กน้อยบ้านหนองขาดค่ะ เด็กน้อยน่ารัก มีความกล้านะ
อย่าอายเด้ขึ้นเวที
มีความกล้า
ร้องเพลงบ่อย่าอาย
ฮู้ได้จั่งใดบ้านพี่อุ๋งอิ๋งอยู่นี่ผู้ใดบอก
ผมมาหลายเทื่อแล้วครับแต่ก็บ่เห็นครับ
บ่เอื้อยไปเฮ็ดงาน
มาหลายเทื่อแล้วแม่นบ่
<laughs> เอื้อยไปเฮ็ดงาน
ผมมาหลายรอบแล้ว
นี่ไง ตุ๊กตา เก็บไว้ดีๆนะลูกนะ
แล้วล่ะร้องจบกันล่ะบ่
ลองอันตอนสุดท้ายจะเอาเพลงผู้ใดดอกมาใส่ <laughs> โอ้ย กำลังจะดีอยู่แล้วเชียว
ขอบคุณครับ
โอ้ย
เอา
<laughs> นี่ครับ แม่หน่อย
กูได้มาตัวนี้เป็นแรกกันเอาเด้อ
จะได้ลูก
เลือกเอา ใครชอบตัวไหนเอ้ย ผู้ชายชอบสีชมพู
มีกระเทย
เอ้ย จริงด้วย จริงด้วย อุ้ยสมพ่อเพิ่นอายๆเนาะ เพิ่นเขินๆผู้ใจจอยหน่อยๆนะ ถืกใจบ่เนี่ย
นี่
เฮ้ยหมกอ้วนหมกอ้วนเลือกคือเจ้าของแฮงน่ะตัวนั้น
นี่อนาคตบอพอเอกหมอลำกับแดนเซอร์ได้นี่
แม
ลักษณะนี่
่นๆๆโอ้ย
อุ้ยได้หมวกง่าย
บอครับเป็นผู้ชายอยู่แล้วครับ
<laughs> เป็นลูกสาว กลับบ้านดีๆนะลูกนะ มันสิมืดมันสิค่ำเด้อ
ครับ
เป่าเมื่อฮอดบ้านเด้
ระวังระวัง
เดี๋ยวข้างไงบ่ล่ะ
เดี๋ยว
บอครับกับทาง
โอ้
กับทางมาอะไรครับ
ไปตัดครับ
พ่อมาอย่าเฝ้าขี่เด้ขี่ค่อยๆ
จักรยานแม่ขั้น
เอาเจ๊เอาไปไหน
สองคันอยู่
ไปลูกปะ
สองตัวนี่ผมเอา
ค่อยๆกลับบ้านนะ วันหลังค่อยมาเจอพี่อุ๋งอิงนะ
มื้ออื่นบอกครับ
มื้ออื่น พี่ บ่รู้บ่มั่นใจว่าพี่มาบ่
ที่เขาสั่งแล้วแต่ว่าผมบ่ได้จ่ายเงินเจ๋ง
ถ้าเบิ่ง ในคลิปอะ
อันได้ละไปปะนั่งได้ละบ่เสือนี่ก็คงประมาณได้ไป
ยังจ้า
คนละตัวใส่เอ็มนะสองตัว
มันได้อยู่ครับ
เจ้าใส่บ่ได้หรอกใส่เอ็ม อ่ะลูกอ่ะ
เอาเสื้อน่านได้เสื้อพร้อม
แม่ตัวน้อยตัวใหญ่
ตัวหน่อย
ตัวน้อยบ่
แม่หนู แม่หนูใส่เอ็มเลย
แม่หนูตัวน้อยตัวใหญ่ลูก
ตัวซ้ำนี่บ่
ตัวซ้ำแม่หน่อยบ่
แม่อ้วนหรือจอย
แม่อ้วนหรือผอม
ซ้ำ
ซ้ำแม่หน่อยบ่ เดี๋ยวเด้อสั่นซ้ำแม่หน่อย
<laughs> ถ้าแม่น้อยต้องคิดใหม่บ่ <laughs> เอาไปฝากแม่ได้เสื้อเนี่ย
แม่ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ ร้องจบบ่หอบฝันน่ะ
หอบเอาความฝัน
เสื้อนี้เอาไปฝากแม่ได้ลูก
แค่นั้น
เด้อ ไปฝากแม่ที่บ้าน
ใส่เองได้ก็ใส่ ถ้าใส่เองไม่ได้ก็ให้แม่
ถ้าเองใส่เองไม่ได้ก็
บางทีก็ใส่กับแม่ก็ได้ แบ่งกัน
แม่น้องเดียวกันบ่
บ่นี่สองคนนี่ครับยาย
สองคนนี่บ่เดียวกันบ่
พี่น้องกันครับ
โอพี่กับน้อง แม่ตัวซ้ำใด
แล้วคนละพอคนละแม่
ซ้ำแม่
<laughs> อ้วนอ้วน
คนละพ่อคนละแม่กับคนละคนกันพี่ลูกน้อง ลาแม่ตัวใหญ่บ่ลูก บ่เอาจังไดแม่หนูตัวใหญ่บ่
บ่ครับแม่บ่อยู่ครับอยู่แต่ยายสองคน
โอ้อยู่กับยายตัวใหญ่บ่ลูก
ยายคนเดียวกันครับ
ยายคนเดียวกัน
อ้วนนี่
ยายอ้วนหนูจอย
ซ้
ถ้าแม่หน่อย อันนี้เอาไปให้แม่ เออ อันนี้ไปให้ยายเด้อลูก
ให้ยายลูกให้ยาย
อันนี้หนูใส่ได้หนอเดี๋ยว
อ้วนใส่ M
M ก็ได้นะ
M หรือ L L ดีกว่าอัน
สวมมึงด้วยลูก
ใส่แบบยางอุยุอัญญาเนี่ยเป็นตะเบิงดี คนอวด
โอ้ได้ครับผมใส่
นี่
สวมไปเลยลูกสวมไปเลยใส่เสื้อนี่ขี่รถมาบ้านเลย
อ่ะใส่เสื้อใส่เสื้อเลยลูก
รับรองหมา
สวมไปเลยสวมทับไปเลย
รับรองหมาอะไร
หมามันสิบ่ไล่ใส่สีขาวเด้อบัดนี้เด้อ
ผู้ขี่รถลูกโป่ง
<laughs> คือหลายอ้วน
เออ
โจ๊กโจ๊ก
อ้วนใส่พอดีใส่พอดีสวยเลย
รอเลย
เสื้อพี่อุ๋งอิ๋งแน่นั่นเห็นบ่อีลาน่ะ
อีลาอีลา
ได้เสื้อพี่พอดีเลย แล้วพ่อตัวใหญ่
ใส่บ่ใส่บ่ใส่รถ
พ่อผมบวชแม่หนูล่ะ
แม่ผมไปยุ่งเกี่ยวครับ
เอา
อ๋อ
ไอ้อ้วนใส่นั่นล่ะ
กับยายครับ
ยายตัวใหญ่ให้ตัวน้อย
ยายกับตาครับ
ยายตัวใหญ่บ่
ตามันจะ
เข่ายังเท่านี้
ทำนำครับ
เอามาจะจำนี่ตกใจเว็บไปให้ยายเด้อลูกเด้อตาตัวใหญ่บ่
เอ๊ะ
บ่ยายครับ
บ่ใหญ่ซ้ำใด
โอ้ยพ่อแล้วนะครับ
<laughs> ว่าแล้วล่ะครับ น่ารักมากค่ะไรเดียงสาเนาะ เด็กหน่อยเนาะไรเดียงสาไรเดียงสาอีหลีน่ารัก
แล้วพ่อเป็น
แล้วพวกหนู อันเอาใส่ถุงบ่มิดเอาใส่ถุงเนาะผม
อันนี้นมเม็ดลูก
น่ะ
เม็ดอ่ะอมเม็ดหนึ่งอมสามคนสี่คนอมแล้วก็
อมแล้วเอาให้หมูอมต่อ
เลยไป
อมแล้วก็คายออกมาให้หมูอมต่อ หยอกหยอก
ได้อมก่อนก็ได้เปรียบ
ไปกี่เกี่ยมหลายนี่เดี๋ยวเอามาอีก
เม็ดขี้เกียจกับแบ่งกันอมเด้อ
อมแล้วก็แบ่งหมูอมเด้อ
อย่าดม
หยอกหยอกค่ะหยอกหยอกเด็กหน่อย นานๆจะมีเด็กน้อยมาให้หยอก
อะไรบ่
กินน้ำบ่กินน้ำบ่
เดี๋ยวไปใส่ยา
เอาน้ำบ่ลูก
เอา
อืม
เอากระปุกมันไปใส่ยา
อันนี้ลูกถุงนึงใส่เจียมกินเข้าไป
กินคนละเจียมเด้อ
แม่หน่อยไปเก็บมาจากในห้องเมื่อกี้นี่
ไข่ขี้เจียม
ไข่
ขี้เจียมในห้อง
ขี้เจียมอยู่นี่ไข่หลายสี
เก็บมาได้
ไข่ขี้เจียม อหย่างนี้
เอาดม หอม
อย่าดมอุงอิง อย่าดมอุงอิง
เอาถุงมาลูกเอาถุงมา
เอาถุงใส่เสื้อเนาะ
ผู้สอนไทยถือ
ผู้ใดสอนดาก
คือบึ้น
อืมเฝ้าเมื่อใดมันจะคำ
หาถุงดีกว่า
กดไลค์กดแชร์ให้นำค่ะซอยบนโฆษณานำ
เพื่อนในกู
ไปเบิ่งเจ้าของในคลิปเด้อไปเบิ่งเจ้าของในคลิปเด้อ
ไม่เป็นครับ
ในคลิป YouTube
ยูทูบ ตอนนอนเป็นแบบแม่
ช่องป้านาง
ไปหรือยังนี่ป้าวัน
ก็เสร็จแล้วไง
โอ้ยจะไปสุดนั่นบ่
ป้านางกินหลังบ้านน้องหญิง
ทีมหลังบ้าน
มาลูกอ่ะใส่ถุง
ป้านาง
ทีมหลังบ้านน้องอุงอิง
ใส่ถุง
จำได้บ่ได้ค่าแต่อมขนมไข่ขี้เกียจอยู่ <laughs> แต่ว่าเรื่องกินน่ะยำเบิ่งแน่นั่น
เสื้อเดี๋ยวเสือมันหลุด
น่ารักค่ะน่ารักมาก
ใส่บ่
สำหรับคลิปนี้สำนีก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไป
ใจเรียนเด้อลูกว่า
เมืองค่ะ ไปธุระเมืองกับแม่หน่อยค่ะ
มากกูบักอ้วนนี่นะ
เนาะตุปุ
มือถามว่าพี่หญิงจะมาบ่เลย
มื้ออื่นมาพี่อุ้งอิงมาเมื่อแรงนี่แล้วลูก
คำ
พี่อุ๋งอิงไปกินเลี้ยงแล้วก็กลับมากลางคืน
เดี๋ยวที่ให้แลนน้ำพี่อุ้งอิงแลนหอดผลก็แลนกลับมาออกกำลังกาย
แดนเซอร์สาวน้อยคนศรีสะเกษ
ฮะ
เดินเสือสาวน้อยถึง12 ล้าน
คนศรีสะเกษคือที่แสง
อืม
ที่เดี๋ยวว่าคนศรีสะเกษ
กำลังสัมภาษณ์อยู่
แดนเซอร์สาวน้อย คนศรีสะเกษถูกลอตเตอรี่12 ล้านเหรอ
เป็นรวยเลย
FC บอกโอ้ดีใจนะ
ดีเนาะดีงามค่ะ
เมียนอยู่บ่
สำหรับคลิปนี้สนิทกันค่ะบายลูกบะ
ข้าวกล่อง
กลับบ้านนะคะ
บ้านเด้อลูกเด้อมันสิเด้อมื้ออื่นจังมาใหม่
ไป มื้ออื่นจังมาใหม่
4 โมงหนูมา
บ่าย 3 ครึ่งครับ
ครับ
โอเคบายลูกบะ
ขี่จักรยานมาต้องใจอยู่ใส่บ้าน
ขี่กลับทางบ้านเฮาแล้วก็เมื่อทางปุ่น
ไปมันสิมืดลูกมันสิค่ำ
ไปลูกบะ
มือมันสูง บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปลูกบะสวัสดีแม่หน่อยยัง สวัสดีแม่หน่อยด้วย
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
จ้าจ้าไปลูกไป ไป <laughs> อ้วนเลย ระวังรถ
อ้วนเอ้ยระวังรถนี่ขึ้นน้ำหนักบอก
<laughs> ระวังลดน้ำหนักด้วย อ้วนไง อะไร อะไร เห็นเด็กน้อยใช่ไหม เห็นเด็กน้อยเหรอ เขามาเที่ยว เขามาเที่ยว บ๊ายบายบ่ จ้า ไปลูกไป ไร้เดียงสาค่ะ ให้ จ้าลูก ไปไปไป สิให้เพิ่ม แม่น้อยสิให้เสื้อเพิ่ม เพิ่นยังว่าพอแล้วครับ โอ้ย พอแล้วครับ เห็นไหม เด็กน้อยก็คือผ้าขาว พากันมาแอบซุ่มอยู่ข้างประตูเมื่อกี้ค่ะ ป้านางนั่งอยู่ แล้วก็ตะโกนพร้อมกันว่า FC พี่อุ๋งอิ๋ง โห น่ารักสุดยอดเลย อีหล่าเฮ็ดให้ อีหล่าเป็นแรงบันดาลใจสำหรับเด็กเด็กๆ ได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ ที่เราเห็นนะคะ เด็กๆ ชื่นชอบอีหล่า ทุกๆ ที่นะคะ ที่ป้านางไปเห็นนะคะ ชอบพี่อุ๋งอิ๋ง อยากเป็นเหมือนพี่อุ๋งอิ๋ง พี่อุ๋งอิ๋งเก่ง อะไรเงี้ยค่ะ ในภาพบรรยายนะคะ เมื่อกี้ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนะคะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ช่องลุงเดีย ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ป้าวัน ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็บ่าวโทนนะคะ ทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ อีหล่าไปงานค่ะ กินเลี้ยงแล้วมื้อแลงก็กลับมาค่ะ ไปกับพ่อเอก หมอนอิงนะคะ มื้อแลงก็เดินทางกลับค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ